ข้อนี้บอกว่าจงหาแรงปฏิกิริยา A และ B ของคานในรูป อันดับแรกเหมือนเดิมนะเราก็จะมาวาด free body ก่อนเหมือนเดิม ที่จุด A มี RA ที่จุด B มี BY กับ BX ตรงนี้มี 100 ตรงนี้ลงมามี 200 แล้วก็ตรงนี้มี 600 นิวตัน ปึ๊บ ทีนี้เราก็มาเริ่มทำนะ เราให้ซิกมาโมเมนต์ ที่จุด B เนี่ยเท่ากับ 0 เราให้ โมเมนต์ตามเข็มเป็นบวก เป็น RA ในรูปตรงนี้คือระยะ 2 เนาะ 2 ก็คือตรงนี้ 2 ตรงนี้ 3 ตรงนี้ 2 2 เมตร 3 เมตร แล้วก็ 2 เมตร ก็เป็น RA คูณกับ 7 บวก 600 คือตัวนี้เนาะ 600 ตัวนี้ 600 คูณกับ 5 600 แต่ขึ้นเป็น ไซน์ 45 600 ไซน์ 45 คูณกับ อ๋อ มันมีความหนาด้วย 600 ต้องเป็นลบ645นะ 635 คูณกับ 5 แล้วก็บวกด้วย 600 คอส 45 องศา คูณกับ 0.2 เพราะว่ามันมีความหนามาให้นะ ตรงนี้คือความหนาของมันเนาะ ที่เขาบอกว่าคือ 0.2 เนี่ย พอแตกออกมาใช่ไหมปุ๊บ ตรงกลางมันอยู่นี้ ความหนามัน 0.2 เมตร ก็เลยต้องคูณไปนะ แล้วก็ลบด้วย 200 ก็คือลบด้วย 100 คูณกับ 2 ก็คือตรงนี้ พอแก้ออกมาจะได้ RA เนี่ยเท่ากับ 0 นะ RA เท่ากับ 319 นิวตัน ต่อไปพอเราได้ ซิกมา fx เท่ากับ 0 เราให้ไปด้านซ้ายเป็นบวกนะ ก็จะเป็น bx ลบด้วย 600 cos 45 องศาเท่ากับ 0 bx ก็เลยเท่ากับ 424 นิวตัน ต่อไปซิกมา fy เท่ากับ 0 เราให้ขึ้นเป็นบวก ก็จะเป็น by ลบด้วย 200 ลบ 100 ลบ 600 ไซน์ 45 องศา แล้วก็บวกด้วย 319 เท่ากับ 0 พอแก้ออกมาแล้ว by จะได้เท่ากับ 405 นิวตัน แล้วก็ดูว่า ข้อใดถูกนะ by 405 นิวตันมีทิศขึ้น by 405 นิวตันมีทิศขึ้น ก็คือข้อกอไก่กับขอไข่เนาะ ต่อไปดู bx bx 424 นิวตันมีทิศไปทางซ้าย bx 424 นิวตันมีทิศทางซ้าย คือคำตอบก็คือข้อกอไก่ ข้อกอไก่คือข้อที่ถูก